อดจอดจอด อ้ายไปใส่มา
ไปนามา
คือขับเร็วแท้
ค่อยรีบเนาะ
ฮะ
ค่อยรีบ
สิฟ้าวไปใส่รีบรีบเนี่ย
ไปบ้าน
คือยังเป็นอาการยังสิ
โอ้ยก็คนอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ
เมาบ่
บ่
โอ้ สองขวดเลยเนาะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้าเมาได้นี่
บ่ บ่เมา บ่ บ่เมา
บ่เมาแท้ เข้าใจบ่เนี่ย
เข้าใจครับ
เข้าใจว่าจังไหน
แต่ว่าต่อไปขับรถจะไม่ดื่มแล้วครับ ขับรถจะไม่ดื่มแล้วครับ
ไปใส่มานี่น้อง
มาแต่นี่ครับ
แล้วผมสิไปใส่
สิไปนั้นหน่อยเดียวนี่ครับ
คือย้อนสอนมา
มันฮ้อนครับผมฝ่าเมื่อผมไปหน่อยเดียวนี่ครับ
บ้านอยู่ใส่
มาอยู่ทางเขาไปนี่ครับ
แล้วคือบ่ไปยูเทิร์นพุ่น
ผมว่ามันไก่นี่แล้วครับ ผมว่าเริ่มออกมา
มักง่ายตัวโตนี่ รู้บอกว่าการขับรถย้อนสอนเนี่ยมันอันตราย อันตรายต่อตัวเฮาอันตรายต่อผู้อื่นคนที่ใช้ถนนร่วมกัน แล้วการโทษปรับนี่มันปรับปรับแพงเฮ็ดตามกฎเพิ่นเนาะอย่าไปย้อนสอนอย่าไปมักง่าย เด้อ เข้าใจบ่ เข้าใจเนาะเออดีคนพี่น้องบ่นี่
ไปบ้านครับทางนานี่ครับ
ฮะ
ไปเมื่อบ้านครับ
หน่อยเนาะ รู้บ่ว่าบ่ใส่หมวกกันน็อกนี่เขาปรับเท่าใด
บ่ฮู้ครับ
บ่รู้
ครับ
บ่หน่อยเด้เขาปรับเนี่ยนี่หมวกกันน็อก จำให้ขึ้นใจใส่หัวไว้จังเสีย นะปลอดภัยถึงเจ้าของปลอดภัยถึงทุกอย่างนั่นแหละนะครับเนาะ
ครับ
จังเสียใส่อีกอันนึงเอาเอามา เออนี่เอาแจกไปเลยคนละอันเลยนี่ นี่ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยเนี่ยเนี่ยเนี่ย